สังเกตง่ายมาก ลักษณะของคนบาป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่ามีลักษณะดังต่อไปนี้ บุคคลใดที่กระทำกรรมเอาไว้ ย่อมเป็นกรรมของตน ทำเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น คนที่ทำบาปมา ย่อมเป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต มีลักษณะที่โดดเด่น บ่งบอกถึงลักษณะของจิตใจที่เศร้าหมอง สังเกตง่ายๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง คนบาปคือใคร คนบาป นั่นก็คือคนที่ทำบาปสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา ใจ บาปที่ทำลงไปนั้น อาจจะเกิดจากเจตนา หรือว่าอวิชชาก็เป็นได้ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผลกรรมใดก็ตาม กรรมเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ท่านใดที่ทำบาปชีวิตย่อมเต็มไปด้วยปัญหา ถึงแม้ในบางครั้งอาจจะมองว่าผู้ที่กระทำบาปมีความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วคราว แต่ในที่สุดแล้ว ผลของกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้ ก็จะตามทันเสมอ ข้อสอง ลักษณะของคนบาปตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้ทรงตรัสลักษณะของคนบาปไว้ในพระไตรปิฎกสามารถแบ่งออกเป็นสามระดับ หนึ่ง ลักษณะทางกาย พฤติกรรมที่ได้แสดงออกมาทางกาย อย่างเช่น ชอบฆ่าสัตว์ เบียดเบียน ทำลายชีวิตผู้อื่น มีความโหดร้าย โหดเหี้ยม ทารุณไม่มีความเมตตา ชอบลักขโมย ฉ้อโกง ในทรัพย์สินของคนอื่น ชอบประพฤติผิดในกาม ไม่มีความเคารพในความสัมพันธ์ของบุคคลอื่น ส่วนมากมีการเกี่ยวข้องกับอบายมุข อย่างเช่น การเล่นการพนัน การดื่มสุรา สิ่งเสพติดของมึนเมา สอง ลักษณะของวาจา คำพูด และลักษณะที่แสดงออกถึงคำพูด การพูดโกหก พูดหลอกลวง ต้มตุ๋น การพูดส่อเสียด ยุยง ให้ผู้คนแตกแยกกัน พูดคำหยาบ ด่าทอ ทำให้บุคคลอื่นนั้น เจ็บช้ำน้ำใจ พูดบิดเบือนความจริง เพ้อเจ้อ พูดในสิ่งที่ไร้สาระ สาม ลักษณะทางจิตใจ โดยสภาพจิตใจไปอยู่ในทางที่หม่นหมอง ชอบอิจฉาริษยา ไม่ชอบเห็นคนอื่นได้ดี อาฆาตพยาบาท คิดปองร้ายต่อบุคคลอื่น มีความโลภ โกรธ หลง ไม่รู้จักพอ ไม่พัฒนาตัวเอง ขาดสติปัญญา ติดอยู่ในกิเลสตัณหา ข้อสาม ผลกรรมของการทำบาป สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า ผลกรรมใครคนใดก่อไว้ ผลกรรมเหล่านั้นย่อมที่จะตอบสนองกลับคืน บุคคลใดที่ทำบาปย่อมจะส่งผลกลับทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป ซึ่งผลกรรมในชาตินี้จะทำให้ท่าน มีชีวิตที่มีความวุ่นวาย มีแต่ปัญหา ไม่มีคนดีอยู่รอบตัว จะได้พบเจอแต่คนพาล ขาดความสงบทางจิตใจ มีความทุกข์ ความกังวล กระวนกระวาย มักจะถูกหลอก ถูกหักหลัง หรือได้รับผลการกระทำของตัวเองกลับคืน สุขภาพไม่แข็งแรง และมีอายุสั้น ชาติต่อๆไป ก็จะเกิดในภพภูมิที่ต่ำ เกิดเป็นเปรต สัมภเวสี เกิดมาในชีวิตที่มีความลำบากยากจน มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวมา สภาพจิตใจเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความทุกข์ ความพยาบาท สี่ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้หลีกเลี่ยงบาป และสอนให้สร้างบุญอย่างไร ถึงแม้ว่าคนบาปนั้นจะมีลักษณะที่ไม่ดี แต่มนุษย์เราก็สามารถปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ตลอดเวลา หากว่ารู้ตัวเองและรู้สำนึก ก็ตั้งใจปรับปรุงตัวเอง พระพุทธเจ้า ท่านทรงสอนให้เรานั้นได้ละเว้นบาป และให้หมั่นทำความดีด้วยวิธีต่อไปนี้ ให้ละเว้นต่อการทำบาป รักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ผิดลูกผิดเมียคนอื่น ไม่พูดปลด หรือว่ากล่าวร้ายแก่บุคคลอื่น ไม่ดื่มสุราและสิ่งเสพติดสิ่งของมึนเมา ให้หมั่นทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล อย่างเช่น การให้ทาน การบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ยากไร้ รักษาศีล สงบสติเจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ฝึกจิตใจให้มีความสงบสบาย คิดดี พูดดี ทำดี หมั่นฝึกจิตใจให้มีความเมตตาต่อบุคคลอื่น พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเกิดความสร้างสรรค์ หมั่นฝึกจิตให้มีสติปัญญา ละเว้นจากความโลภโกรธหลง ห้า บทสรุปของคนบาป และทางออกที่ถูกวิธี ลักษณะของคนบาป ชอบมีพฤติกรรมที่ชอบเบียดเบียนคนอื่น คำพูดที่สร้างความแตกแยก เป็นโทษ มีจิตใจที่เศร้าหมองที่เต็มไปด้วย ความโลภ ความโกรธ ความหลง ผลกรรมของคนบาปนั้นจะก่อให้เกิดชีวิตมีความวุ่นวาย ไม่มีความสุข ทั้งชีวิตจะพบเจอแต่อุปสรรคและปัญหา ถ้าไปเกิดในชาติหน้า ก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำ ทางออกสำหรับท่านใดที่ต้องการหลุดพ้นจากความบาป ละเว้นการกระทำที่เป็นบาป หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ฝึกจิตใจให้เกิดความสงบ ฝึกสติปัญญาละเว้นจากความโลภโกรธหลง คนเราทุกคนนั้นไม่มีใครดีและไม่มีใครเลวตลอดไป หากว่าเราตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ย่อมที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นได้ การให้ธรรมะเป็นทานถือได้ว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญได้กุศลสูงสุด มีคุณค่ากว่าการให้ทานทั้งปวง เพราะทำให้ผู้รับมีปัญญารู้เท่าทันกิเลสตัณหา สามารถนำไปใช้ได้แบบไม่รู้จักจบจากสิ้น ทั้งชาตินี้และในชาติต่อๆไป ส่วนทานชนิดอื่นๆนั้น ถ้าหากผู้รับได้รับแล้วไม่ช้าก็หมดสิ้นไป ดังพุทธพจน์ที่ว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง คำว่าทานหมายถึงการให้หรือว่าการสละให้ด้วยความยินดี การให้มีสองประเภท นั่นก็คือการให้วัตถุสิ่งของเรียกว่าอามิสทาน สอง การให้ธรรมะเรียกว่าธรรมทาน โดยอามิสทานนั้นหมายความว่าการสละสิ่งของของตนเพื่อมอบให้คนอื่น เกิดจากความเมตตากรุณาในจิตใจ เป็นความดีที่น่าชื่นชมอย่างมาก เพราะการที่บุคคลหนึ่งจะเสียสละสิ่งของของตนให้กับคนอื่นได้นั้น ต้องละมัจจะชาลิยะ คือความตระหนี่ถี่เหนียวให้ได้ ธรรมทานคือการให้ธรรมะ ให้ข้อคิด ให้คำแนะนำ เพื่อการดำรงชีวิตให้ถูกต้องตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเพื่อความพ้นทุกข์ บรรดาการให้ทั้งสองอย่างคือการให้สิ่งของกับการให้ธรรมะนั้น พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญกว่าการให้ธรรมะประเสริฐที่สุด เพราะว่าเป็นการให้ปัญญา เป็นการให้สิ่งที่เลิศที่สุดในชีวิต เป็นการให้ที่จะทำให้คนพ้นจากความทุกข์ได้ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ธรรมะ สวัสดีครับ